ผม ครับ อันนี้ต้นนี้อยู่บ้านใดเนาะครับ บ้านหนองหาง หนองตาบุญเนาะครับเนาะ อยู่อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีเฮา ปีนี้ปีแรกเนาะครับ นะครับ พี่น้องที่จะปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หลังนาเป็นปีแรก ผมจะเว้าให้พี่น้องทางบ้านทางหนองหางได้ฟังนำกันเลยนะครับ ว่าเคล็ดลับวิธีการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนาะครับ ก็คือตัดตอเฟืองออกเด้อครับเด้อ ตัดตอเฟืองออกแล้วปั๊บ บาดหลังจากนั้นก็ หรือบ่ซั้นก็กวาดตอเฟืองออกให้เบิดเลย หรือว่าจูดก็ได้ ถ้าเกิดว่าเฮากวาดออกบ่ได้ เฮาก็จูด จูดแล้ว แม่นครับ จูดแล้วเนาะครับเนาะ บาดทีนี้ก็ถ้าเกิดเฮามีขี้ไก่หรือว่าขี้งัว เฮามีปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยขี้ไก่หรือว่าขี้งัวก็ได้ เฮาก็โรย หรือว่าถ้าเกิดเฮาอยู่นี่เฮามีบ่ครับ
นี่จะใส่ขี้ไก่
อ๋อ ใส่ขี้ไก่เนาะ ครับ ขี้ไก่จานบ่ครับ
ฮองพื้นขี้ไก่
อ๋อ ครับ ขี้ไก่ก็ได้ ขี้ไก่จาน หรือว่าถ้าเกิดว่านี่เฮาก็เอาปุ๋ยรองพื้นนำ บาดเฮาหว่านขี้ไก่แล้ว หว่านอันนี้แล้วปุ๊บ ซื้อในไปไว้เลยครับ มื้อนี้มาซื้อในเนาะครับเนาะ
บ่ ปลูกขึ้นงามแล้ว
อ๋อ ปลูกขึ้นงามแล้วบ่ครับ
แล้วปุ๋ยไปหยอด
อ๋อ ปุ๋ยไปหยอดบ่นี่
แม่น
โอ้ รอบแรกแต่ว่าได้หดบ่ครับ รอบแรก
อันรอบแรกบ่ได้หด
บ่หด ดีแล้วครับ ดีแล้ว
นี่ละรอบนี้ละจะได้หด
อ๋อ ครับ แล้วแต่ว่าเฮาสังเกตเบิ่ง อย่าเพิ่งหดนะครับ จนกว่าใบข้าวโพดมันจะเริ่มเหี่ยว อย่าหดจนกว่ามันจะเหี่ยว คือสังเกตเบิ่งน้ำหมอกมันหลายช่วงนี้นะครับ
แม่น
น้ำหมอกมันหลาย ถ้าเกิดมันบ่เหี่ยวอย่าหด เพราะว่าเดี๋ยวหดมันแล้วมันสิหลั่ง ฉีดแต่ยาหนอนไว้นะครับ สังเกตเบิ่งช่วงบ่ายใบมันสิเหี่ยวลง เฮาจั่ง เฮาเริ่ม